อ๋อเท่เหมือนกันนะเนี่ยหมอ
เทพล่า ยักษ์ไปหยิบมือถือในห้องให้หน่อยดิเอามาเซลฟี่กัน
อ๋อในห้องเนาะ โอเค อยู่ตรงไหนอะหมอหาไม่เห็นเจอเลยอะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ช่วงวันเกิดอยากเก็บตัวอยู่อะ เลยไม่ได้เค้กของจริงเลย ได้แต่ส่งสติกเกอร์ไป อันนี้ถือว่า ย้อนหลังแล้วกันเนาะ
ขอบคุณนะหมอ ที่ไม่ลืมวันเกิดเราอะ
เราเคยบอกยักษ์แล้วไง เราไม่มีทางลืมหรอก ใครที่สำคัญในชีวิตเราอะ เราจำได้หมดแหละ อธิษฐานกัน
ขอให้คำอธิษฐาน เป็นจริงด้วยเถิด
เย้ ยักษ์ อธิษฐานอะไรอะ ทำไมดูตั้งใจจัง
ก็ มาสำคัญนี่ ก็ต้องตั้งใจหน่อย
ยักษ์อยากได้อะไรอีกอะ แชมป์โลกก็เป็นแล้ว เรื่องเรียนก็จะเรียนจบแล้วนี่
มันเป็นคำอธิษฐานที่ เราทำคนเดียวไม่ได้อะ
อะไรอะ ไม่บอกใช่ไหม ได้ โดนแน่
หมอ
โดนเลย
หมอ
ยักษ์
ไม่เล่นไงไอหมอไม่เล่นมันเลอะ บอกแล้วไงว่าไม่เล่น
แล้วใครบอกว่าเราเล่นนะ
ได้ลองแล้วจะต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ไหม